งวดที่แล้วออก 8733 ยินดีกับ FC ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ เข้าล่างตรงๆนะครับ ในวงสีน้ำเงินนะครับ 87 นะครับ นี่คือเลขที่ออก 8733 นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ และก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 15 มกราคม 68 นะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับที่ชอบการคำนวณนะครับ ก็ไปที่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ เป็นช่องที่ 2 ของผมเองนะครับ งวดที่แล้วก็ให้วิ่งรูดนะครับ เลข 8 กับเลข 3 เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนะครับ เด้งบนเด้งล่างเลยนะครับ สำหรับในนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เลขเด่นในแต่ละหลักนะครับ เด่นบนล่างนะครับ เด่นล่าง เด่นบน เด่น 10 หน่วย เด่นปักหลักนะครับ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แล้วก็สรุป 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูด้านในกันนะครับ ไปครับ เรามาเริ่มที่ใบแรกนะครับ เป็นเด่น1,110 หน่วย หรือเด่นบนล่างเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรเก่าหลุดนะครับ ให้ดูขวามือนะครับ ในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดซ้ายมือนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ เด่นบนล่างนะครับ กลุ่มที่1นะครับ1 2 9 ให้นำไปจับคู่กับขวามือนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินเป็นกลุ่มที่2นะครับ6 4 3 0จับเป็นคู่โต๊ดหรือจะจับตรงกลับก็ได้นะครับ ดูอดีตด้านบนนะครับ เลข7กับเลข3นะครับ ส่วนซ้ายมือเขาเลข8นะครับ เลข8สีเหลืองแทนหลักพันนะครับ เลข7สีแดงแทนหลักร้อย เลข3สีน้ำเงินแทนหลักหน่วยถ้าเป็นสีชมพูนะครับ จะแทนหลัก10นะครับ อันนี้คือเลขในอดีตนะครับ ส่วนในงวดปัจจุบัน จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ เพราะเลขยังไม่ออก ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ซ้ายขวาจับเป็นคู่โต๊ดกันนะครับ คู่โต๊ด4ตัว ไปต่อกับเด่นล่างนะครับ มาต่อกับพันร้อยหรือเด่นล่างนะครับ เลขเด่นเลขชนดูด้านล่างขวามือนะครับ ในช่องผลลัพธ์นะครับ ด้านบนคืออดีต ดูด้านล่างสุดนะครับ ขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ เด่นล่างก็คือ2 7 4 9 งวดที่แล้วผมก็เลือกให้4ตัว1 2 6 7เข้าเลข7นะครับ เข้าหลักร้อยเลข7สีแดงนะครับ ใกล้ๆกันก็เลข8สีเหลืองนะครับ ออก87นะครับ ในงวดนี้นะครับ น่าจะประมาณ6ตัวนะครับ0 5 2 7 4 9 ถ้าจะให้ผมเลือกให้ผมก็เลือก4กับ9เป็นหลักร้อยนะครับ ส่วน0 5 2 7ผมก็ทำเป็นหลักพัน ผมก็จะจับตรงๆเลย2ตัวล่าง ก็ลองพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปเป็นเด่นบนทุกหลัก มาต่อกับ110หน่วย หรือเด่นบนทุกหลักเป็นสูตรใหม่นะครับ ส่วนเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับ ดูขวามือด้านล่างสุดนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง เด่นบนทุกหลักก็คือ4 5 6นะครับ เดาว่าน่าจะมาอย่างน้อย1ตัวก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ต่อไปเป็น10หน่วย มาต่อกับ10หน่วยเป็นสูตรเดิมนะครับเดินข้ามปีเลยนะครับสร้างเมื่อวันที่11ธันวาคม67นะครับ ส่วนเลขเด่นเลขชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตแต่ก่อนนะครับมาซ้ายขวานะครับ เลข10ตัวนะครับ สังเกตเลขสีชมพูในอดีตนะครับจะเป็นหลัก10ส่วนเลขสีน้ำเงินจะเป็นหลักหน่วยเห็นไหมครับมันเดินซ้ายขวานะครับ มาพักหลังๆ2งวดติดเดินซ้ายมือหมดเลยนะครับ ในงวดนี้นะครับดูด้านล่างในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือนะครับ0189เดาว่าติด10หน่วยบนอย่างน้อย1ตัวนะครับ8901นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ต่อไปเป็นปักหลัก มาเริ่มกันที่หลักพันหรือ10ล่างยังเป็นสูตรเก่าอยู่นะครับสร้างเมื่อวันที่8มกราคม68นะครับส่วนเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับดูด้านล่างสุดขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักพันเด่น0 4 5 3 2นะครับงวดที่แล้วก็เข้าเลข8นะครับด้านบนนะครับอดีตอยู่ด้านบนเด้อเลขสีเหลืองเลขทั้งหมด10ตัวสีเหลืองมีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเลข8นะครับส่วนตัวอื่นเป็นสีดำนะครับอันนี้คือเลขในอดีตนะครับ สีเหลืองแทนหลักพันเด้ออย่าลืมนะครับ ส่วนในงวดปัจจุบันด้านล่างนะครับ เลข10ตัวจะเป็นสีดำทั้งหมดผมเลือกให้แล้วนะครับเน้นๆ5ตัวนะครับ0 4 5 3 2นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับต่อไปเป็นหลักร้อย มาต่อกับหลักร้อยหรือหลักหน่วยล่างยังเป็นสูตรเดิมนะครับสูตรสร้างเมื่อวันที่3มกราคม68นะครับส่วนเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับสังเกตเลขสีแดงในอดีตนะครับเลข10ตัวมีอยู่ตัวเดียวนะครับที่เป็นสีแดงนะครับ เลขในอดีตจะเป็นแบบนี้นะครับสีแดงแทนหลักร้อยนะครับ ส่วนในงวดนี้นะครับดูด้านล่างในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับซ้ายมือ0 4 5 6 1 8 9อันนี้คือเด่นหลักร้อยนะครับ งวดที่แล้วผมก็เลือกขวามือเกือบไม่รอดนะครับผมเลือกเลข7ถึงเลข1นะครับเกือบไม่รอดเข้าเลข7อยู่ ในงวดนี้นะครับ0 4 5 6 1 8 9นะครับ น่าจะประมาณตรงนี้นะครับ0456นะครับ น่าจะประมาณตรงนี้นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับต่อไปเป็นหลัก10มาต่อกับหลัก10เป็นสูตรใหม่นะครับของเก่าหลุดจอยนะครับ ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ในช่องผลลัพธ์เด้อดูด้านล่างสุดซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับผมเลือกไว้7ตัว หลัก10เด่น4 7 2 9 5 0 1นะครับ อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ไม่ค่อยแน่ใจก็ลองพิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยบนนะครับสูตรสร้างเมื่อวันที่10 มกราคม 68นะครับ ส่วนเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่าง ด้านบนคืออดีตนะครับให้สังเกตเลขในอดีตที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ เลขมีทั้งหมด10ตัวนะครับในอดีตจะเป็นสีน้ำเงินมีเพียงตัวเดียวนะครับสีน้ำเงินแทนหลักหน่วยนะครับอย่างงวดล่าสุดเลข3ขวามือนะครับ และที่เหลืออีก9ตัวจะเป็นสีดำ อันนี้คือเลขในอดีตนะครับ เลขสีน้ำเงินเด้อส่วนงวดปัจจุบันดูด้านล่างสุดเลข10ตัว จะเป็นสีดำทั้งหมดเพราะว่าเลขยังไม่ออก ผมเลือกให้7ตัวเผื่อๆไว้นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ3 6 8 5 0 2 1นะครับ ถ้าจะให้ผมเลือกผมจะเลือก5ตัวขวามือเริ่มจากเลข8เลข5เลข0เลข2เลข1นะครับ แต่ก็เผื่อไว้กันไว้นะครับ3กับ6ด้วยเป็น7ตัวนะครับ ก็พิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นสรุป4ตัว มาต่อกับสรุป4ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นนะครับลาวพัฒนา15 มกราคม 68นะครับ เลขสีเขียวตัวเล็กๆนะครับคือเลขเด่นนะครับมีทุกหลักในนี้นะครับจะใช้แคปไว้นะครับดูไม่ทันกดหยุดนะครับผมจะเลื่อนให้ดูช้าๆนะครับ สูตรปักหลักนะครับมีเพียงหลัก10ที่ไม่แน่ใจนะครับนอกนั้นมั่นใจหมดนะครับแต่ไม่รู้ตัวไหนจะออกนะครับส่วนแต้มรวม แต้มรวม4ตัวนะครับ0 1 3 4งวดที่แล้วผ่านนะครับ งวดที่แล้ว0 1 4 5นะครับ ก็เข้าอยู่นะครับมันออก8 7 3 3แต้มรวม4ตัวก็คือเลข1นะครับงวดที่แล้ว วันนี้ก็เลือกให้4ตัวเน้นๆนะครับเลขทั้งหมด10ตัวนะครับแต้มรวม ผมคัดมาให้เพียง4ตัวเท่านั้นนะครับ4ตัวอะไรรวมได้ตกหลักหน่วยเลข0หรือเลข1เลข3เลข5ก็ว่ากันไปนะครับส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับรวมทั้งหมด2ชุด2478 4692ผมชอบชุดแรกนะครับ2478ผมก็จะตัดเล่นนะครับ24เป็นล่าง478เป็นบนนะครับแต่เลข7หลัก10ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับต่อไปสรุป3ตัว มาต่อกับสรุป3ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นลาวพัฒนา15 มกราคม 68นะครับ เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับรวมทั้งหมด9ชุดได้แก่048 061 478 518 548 593 598 683 692ผมชอบเลข4หลักร้อยนะครับ ก็มีเพียงอยู่ชุดเดียวคือ478นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจหลัก10เท่านั้นเอง เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันเองนะครับต่อไป2ตัวบน มาต่อกับชุดสรุป2ตัวบนนะครับลาวพัฒนา15มกราคม68นะครับ เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ ค่อนข้างเยอะรวมทั้งหมด21ชุดนะครับได้แก่10 11 16 18 38 41 48 61 70 71 78 80 81 82 83 90 91 92 93 96 98ผมชอบอยู่ชุดเดียวนะครับ ผมชอบ38นะครับชอบ38ส่วนเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันเองนะครับต่อไปสรุปล่างนะครับ มาต่อกับสรุป2ตัวล่างนะครับลาวพัฒนา15มกราคม68งวดที่แล้วก็เข้าตรงๆนะครับ87นะครับลองไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับ ส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับในงวดนี้นะครับ รวมทั้งหมด10ชุดก็ไม่มากไม่น้อยนะครับพอดีพอดี04นะครับ เลขสีแดงเด้อ04 24 26 28 29 40 44 46 49 59ผมชอบ2ชุดนะครับ ก็คือ04กับ24นะครับผมชอบ2ชุดแค่นี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับเช่นเคยมีเลขเด็ดเลขดังเลขสูตรของตัวเอง หรือเลขอาจารย์ท่านอื่นที่แม่นๆนำมาเทียบแล้วก็ตัดสินใจกันเองนะครับผมให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรเด้อก็ขอให้ทุกคนโชคดีมั่งมีเงินทองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ